มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ข้อเข่ามาก
คือมันเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นบวมค่ะ ข้อเข่าข้างซ้ายเนี่ยบวมมาก
โอ้เดี๋ยวผมลืมดูอายุคุณกฤษณาคุณยายเจ็ดสิบหกแล้วเหรอฮะ
<laughs> ค่ะ
จริงเหรอฮะ โอ้โห
<laughs>
เจ็ดสิบหก
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ค่ะ
เบาหวานนิดหน่อย
ค่ะ
ความดันนิดนึง ผมว่าอยู่สักร้อยยี่สิบฮะ ข้อเข่ามันเป็นไงครับคุณยายฮะ
<laughs> ก็เดินแล้วมันมันหนังแก๊กๆค่ะ แล้วก็ปวด แล้วถ้านั่งนานๆอย่างนี้จะจะบวมนะคะ ตอนนี้แต่นี่ไม่บวมแล้วนะคะ
เป็นสองข้างป่ะฮะ
ค่ะ ก็ทั้งสองข้างอะค่ะ
เวลาจะเป็นจะเป็นสองข้าง
ค่ะค่ะแต่
สมัยก่อนก็คือนั่งนั่งนั่งเก้าอี้ก็เป็นเหรอฮะ
หน้าบวมเลยค่ะ เนี่ยนั่งอย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้านั่งพับเพียบไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยไปหาคุณหมอไหมฮะ
ค่ะ ก็ไปหาค่ะ คุณหมอก็จะฉีดยา แต่ยังไม่ได้ฉีด เพราะไม่กลัวเจ็บก็เลยไม่ฉีด
บอกกลัวเจ็บไม่ฉีดคุณหมอแนะนำอย่างอื่นไหมฮะ
ก็ให้ยามาทานนะคะ
อืม
ยาแก้ปวด แต่ก็ไม่ค่อยได้ทาน เพราะก็กลัวอย่างอื่นแทรกแซงนะคะ
ครับแล้วท่านบอกไหมครับว่าวิธีการรักษาให้หาย
ก็ไม่ได้บอกอะไรเพียงเพียงแต่ว่าถ้าเป็นอีกก็มาอีกก็แล้วกัน ให้ยา
อ๋อ
ยาทามาอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าปวดอีก
ค่ะ
ก็มาหาอีก
มาหาอีกค่ะ
ถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องมา
ค่ะ
วินิจฉัยว่าเป็นอะไรไหมฮะคุณหมอบอกไหมฮะ
อ๋อกระดูกหมอเอ็กซเรย์แล้วกระดูกมันมันมันทับกันอยู่ค่ะ ตอนแรกนะคะ
ครับ
หัวเข่ามันทับงอทับไม่เสื่อมค่ะ
ไม่เสื่อม ไม่อักเสบ แต่มันทับกัน
ตอนมันทับกันแล้วมันก็อักเสบตอนนั้น
มันมันเกิดจากอะไรฮะอาจารย์นภัยครับ
คือคือยังงงกระสับอยู่ว่ากระดูกมันทับกันนี่
เขาบอกว่า
เป็นยังไง
เนี่ยตรงนี้ฮะหัวข้อข้อหัวเข่าฮะ
มันไปกดทับเส้นนะ
เพราะว่าเคยล้มเหมือนกัน
อ๋อข้อเข่า
เคยล้ม
เคยล้มค่ะ ข้อตรงหัวเข่าเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่ามีอาการเสื่อมมั้งฮะมีไหมฮะ
เพราะว่าเอ็กซเรย์มาแล้วเห็นนิดหนึ่งว่า ข้อมันทับกันอยู่ค่ะ
อื
ข้อนิดหน่อย
ม ค่ะแต่หมอ
มันขบกัน
ขบกัน
บอกว่าอ่ามันอาจจะอ่าเคลื่อนที่แล้วก็
อ่
อืม
มากดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
า ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะ แต่ยังแปลกใจเลยว่าไม่มีข้อเสื่อมแสดงว่าแข็งแรงมากเลย
ก็ยังไม่เสื่อมค่ะ
ไม่เสื่อมใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะไม่หมอบอกไม่ไม่เสื่อม
ค่ะ
เออ ก็คุณหมอแนะนำไม่ได้แนะนำอะไรอย่างอื่นเลยผ่าตรงผ่าตัดไม่ได้บอก
ค่ะ ไม่ค่ะ แต่ที่
ปวดก็มา
ค่ะ
ไม่ปวดก็อยู่บ้านทายาไป
อยู่บ้าน แต่ที่นี้มันบวมอะค่ะ บวมหมอเขาก็เลย
บวมทุกๆกี่วันฮะ
ค่ะ เวลานั่งอย่างเงี้ยค่ะ นั่งนานๆแล้วจะบวม หรือว่าไปไหนนั่งรถไปเงี้ย บวมค่ะ
แล้วตอนที่บวมคุณยายทำไงฮะ
ก็ทาแต่ยาค่ะ ทายาไปเรื่อยๆ ไปไหนก็เอายาทา
แล้วหายไหมฮะ
ผ้าพันมั่งเอายาทามั่ง
แล้วดีขึ้นไหมครับ
แล้ว ก็เป็นเป็นหายหายอะค่ะ กลับมาบ้านแล้วจะนอนเนี่ยเวลาจะลุกทีเนี่ย
อืม
ปวดไปหมดเลยไปกลางเช้านะคะ
อืมอืม
ขาจะลุกเนี่ยปวดหัวเข่า
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้พอดีมาดูรายการนี้ค่ะ
ครับ
พอดีแฟนก็บอกว่า เอ๊ะ รายการนี้ลอง ลองโทรศัพท์มาสิ ก็เลยโทรมาก็เอาไปทาน ก็รู้สึก ดึงก็ดีขึ้นนะคะลุกคล่องตัวขึ้น
ทำไม ทำไมถึงเชื่อในผลิตภัณฑ์ของบิมฮะ
ก็แฟนเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะคะ
อืม
เชื่อยากมาก
เออผมก็ถามมาหลายคนนะรายการเราแฟนเราเนี่ยแฟนรายการเราคือคนที่จะไม่เชื่อใครง่ายๆนะฮะแต่กลับมาเชื่อพวกเรา
ค่ะทีนี้ ฮะเขานั่งดูอยู่เงี้ยเขาแบบเอ๊ะโทรศัพท์สั่งให้หน่อยสิ แล้วก็เออเอ๊ะแปลกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมคราวนี้สั่งได้ไง ก็เลยอ่ะอ่ะโทรก็โทรก็เลยโทรมาสั่งให้
อืม อ่าฮะ
ค่ะเขาก็ปวดหัวเข่าเหมือนกันค่ะ
อ๋อคุณตาก็ปวดหัวเข่าเหมือนกัน
แฟนก็ปวดหัวเข่าเหมือนกันค่ะค่ะ
เสร็จสั่งสีอะไรครับ
ก็สีชมพูอะค่ะ
สีชมพู
ค่ะ
แล้วเริ่มทานยังไงครับคุณยาย
ก็ ก็เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดนะคะ
อืม
แล้วก็ดีขึ้นค่ะ
กี่วันดีขึ้นฮะ
ก็รู้สึกประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ทานสองคนนะ เดือน ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะรู้สึกดีขึ้น
อืม จาก จากอาการของคุณยายเองน่าจะมีอาการอักเสบ
คือถ้าบวมเนี่ยมันบอกถึงการอักเสบอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ปกติถ้ามีการอักเสบขึ้นมาก็คือปวดบวมแดงร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่จะมีอาการอะไรบ้างค่ะ
อืมอืม ซึ่งการรักษาของของแพทย์เองส่วนใหญ่ก็คือจะระงับ
ก็ใช้ยาต้านการอักเสบ
อ่าฮะ
นะ
มันก็มันก็จะไม่อักเสบ
ค่ะมันก็จะไประงับอาการอักเสบอันนี้มันก็ไปดูแลที่ปลายเหตุนั่นแหละค่ะมันอักเสบก็ระงับซะ
แต่ แต่พอเราต้องไปเดินใหม่
มันก็อักเสบขึ้นมา
ต้องนั่ง
มันก็เป็นอีกค่ะ
ใหม่
มันก็เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหาย
เป็นหายหายอย่างนั้นนะ
แล้ววิธีการหมอคือต้องแฮะเพิ่มปริมาณยาหรือยังไงฮะ
เอ่อก็ไม่อะค่ะถ้ามันตอบสนองต่อยาที่เคยให้เขาก็จะให้ยาเดิมนะแต่จริงๆเขาก็จะให้คำแนะนำว่าอย่านั่งห้อยขา
อืมใช่
อย่านั่งพับเพียบอะไรเงี้ยออกกำลังกายพอสมควร
เออ อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วจะให้ไปอยู่ท่าไหนล่ะ คุณคุณยายบอกนั่งท่านี้ก็ก็บวมแล้วจะไปอยู่ท่าไหนดีนะฮะ
ค่ะ
เออ
ฮะตอนนั้นรำคาญมากเลยค่ะไม่รู้ทำไง ก็เอ๊ะก็พอทานนี่แล้วถูกเออดีขึ้นแฮะไม่บวมไม่อะไรนี่มานั่งทั้งวันยังไม่บวมทุกทีวันนี้บวมแล้ว
อืม อาจารย์ครับผมผมเรียนถามนิดนึงว่าอย่างยาที่คุณหมอจ่ายให้ในกรณีของการต้านการอักเสบมันจะมีผลหรือว่ามีฤทธิ์ข้างเคียงหรือทำให้เปิดผลข้างเคียงต่อร่างกายไหมฮะ
ข้างเคียงเยอะมากค่ะ
คือถ้าทานเป็นประจำ
ถ้าทานเป็นประจำก็คือจะมีผลต่อไตแล้วก็ต่อตับต่อไตนี่มีเยอะมากแล้วผลต่อตับเพราะมันทำลายที่ตับและถูกขับออกทางไตนะคะ
อืม อืม
ก็ส่วนใหญ่หมอเขาก็จะเช็ค ด้วยถ้าให้ยาพวกนี้
ครับ
คือมันจะมีบางโรคที่จะต้องทานยาพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเช่นโรครูมาตอยด์ข้ออักเสบรูมาตอยด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ของคุณยายนี่คิดว่าไม่ใช่
อ่าฮะ
เพราะว่าเป็นเฉพาะที่เข่านะ
ที่เขาค่ะ
อันนี้น่าจะเกิดจากอาการ ที่ว่าสูงวัยขึ้นมันก็จะต้องมีเสื่อมไปตามธรรมชาติอะนะฮะค่ะ
อืม ตามธรรมชาติอ่าฮะแต่อย่างกรณีของการทานบิมเพื่อดูแลอาการข้อเข่ามันจะมีผลข้างเคียงไหมครับอาจารย์ครับ
ครับเมื่อตะกี้นี้เราพูดถึงยาที่แก้ไข ปลายเหตุ
ครับ
นะครับ บิมของเราเราไม่ได้แก้ไขปลายเหตุ
อืม
เราไปดูต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาการ
อืม
นะครับแล้วเราก็พูดตลอดเวลามันง่ายๆเราขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเรานี่แหละเม็ดเลือดขาวของเรา
ครับ
อาการอักเสบของคุณพี่นี่นะครับผมเรียกคุณพี่นะนะ
แหมเอาใจน่าดู
ก็ก็เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายของเรานี่มีเม็ดเลือดขาว ขยันไปนะฮะ มีการหลั่งสารสามตัว นะ ที เอ็น เอฟ อัลฟา มากเกินไป หลั่งสาร interleukin หกมากเกินไป แล้วก็หลั่งสาร interleukin สิบเจ็ดมากเกินไป ทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวที่หลั่งมากเกินไปแล้วทำให้เกิดอาการอักเสบ ไปโจมตีตัวเราเองนะครับทำให้เกิดอาการอักเสบ ทีนี้ คุณพี่ใช้ สีชมพูสี่เม็ดต่อวันสี่เม็ดต่อวันนี่ ชัดๆเลยสิบห้าวัน มันก็ลดสารทั้งสามตัวฮะ
อืม
เมื่อลดสารทั้งสามตัวอาการอักเสบก็หาย
อ๋อจ้ะ
นะครับ มันก็ตอบได้ง่ายๆเลยก็คือว่าต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาการอักเสบถูกจัดการซะ
ครับ
นะเราไม่ต้องไปแก้ไขที่ปลายเหตุแล้ว
อืม
ครับ
สุดท้ายแล้วยังต้องทานอย่างนี้ต่อเนื่องไป
ก็ก็หวังว่าสักระยะหนึ่งมันก็ควรจะจัดการหมดไปเลยนะนะฮะก็แล้วก็คือคือต้องเรียนว่า
ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่ฉมังฉมังอย่างนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขอาการ
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าจะไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของเราก็ตาม เมื่อเราอาการดีขึ้นแล้ว ถอยออกมานะฮะถอยออกมา
อ่า ฮะ
ลดการใช้ลง แล้วถ้าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆก็ไปใช้สูตรที่เรา
ครับ สีเขียว
เพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเราเองสีเขียวนะครับอย่างนั้นจะดีกว่าครับ
อืม ครับซึ่งคุณยายปรับหรือยังฮะตอนนี้
ปรับแล้วค่ะตอนนี้ทานสีเขียวมาสองขวดแล้วค่ะ
ทานมาสองขวดแล้วอาการหัวเข่ากลับมาไหม
อ่าโอเค ไม่น่า ไม่น่าหน้าตาสวยขึ้น
แล้วอาการหัวเข่าล่ะครับ
ก็
มันวนกลับมาไหม
ไม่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 บวมค่ะแต่ยัง
ไม่บวมไม่ไม่ปวดเลย
ค่ะค่ะ
โอ
เดินที่เมื่อกี้เดินไปทานนู้นก็
้
เมื่อกี้เดินไปไกลๆก็ยังเดินได้ค่ะ
โอ้อ่าฮะแล้วของคุณตาล่ะครับ
ค่ะ ของคุณตาก็ไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไรดีขึ้นค่ะ
ไม่เจ็บเหมือนกัน โอ้ถือว่ากลับมาแข็งแรงเลยนะฮะ
ดีขึ้นค่ะ ค่ะ
อย่างดูผิวพรรณดูคุณยายแล้วไม่เชื่อนะฮะว่าเจ็ดสิบหกนะฮะ
แต่รู้สึกมันช่วยลดลดความอ้วนด้วยเปล่าคะ
ครับมีสิทธิ์ครับ
รู้สึกตอนนั้นชุดนี้ครับ
ครับ
นี่หลวม
คือในใน ส่วนหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูล
อ๋อค่ะ
ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วย
อ๋อไม่น่า
อืม
เมื่อก่อนชุดนี้มันครับตอนนี้หลวม
เราจะเวลาที่นอนถ้าสมมติดื่มใช้ก่อนแคปซูลนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ใช้ก่อนนอนนะฮะ
ค่ะ
เราจะพบว่า เหงื่อจะไหลนะตอน
อ่าตอน
อ๋อ
อ่าตอน
เช้าตอน
จะมี
ก่อนนอน
เช้าจะมี
ร้อนๆ
อ่าครับ
เหงื่อค่ะ
หน่อยอ่า
ครับก็มีการเผาผลาญเกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
มันก็ก็จะลดลงครับ
ครับอ่ะ
แล้วส่วนที่ลดลงคือส่วนที่เป็นไขมันเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณค่ะ